ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับ เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ พาทุกท่านมาลงไฮ่ลงท่งคือเก่าครับ มื้อนี้ลงท่งนาครับ หลังจากที่พายุ บ่ฮู้ว่าพายุหยังนะ แต่ว่าตกสองมื้อครับ น้ำท่วมนะครับ ท่วมเบิดทีปครับนี่ อย่าว่าแต่นาแอดมินนี่ข้าวงามเด้อครับ <laughs> ปีนี้เฮ็ดบ่ทันนะครับ ข้าวบ่งามปานใดนะครับ อีกนาหนึ่งน่ะงามอยู่ ยอมรับว่างามอยู่ แต่ว่าตัวนั้นมันเฮ็ดทันเนาะ หว่านตั้งแต่หลังสงกรานต์ แต่นานี้ งานนี้ก็หว่านหลังสงกรานต์คือกันครับ ประมาณปลายๆ เดือนมีนา เอ้ย เมษาครับ ขออภัยครับ แปลงนี้ 2 ไร่ที่หว่าน 13 กิโลกรัมต่อไร่ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องไปเบิ่งแล้วนะครับ รอบแรกที่ถ่ายไปว่าความห่างความระยะเป็นยังไงครับ แปลงนี้ผมตัดสามเทื่อครับ เทื่อที่สามยังบ่ทันได้ตัด ตัวนี้รอบแรกครับ นี่รอบแรก ผ่านไปแล้วประมาณ 5 มื้อครับ มื้อที่ห้า ตอนแรกตัด ฝนบ่ทันมาครับ พู้น พู้น ต่ออยู่ข้างล่างนะครับ ที่นี่ตัดไปแล้ว ผ่านไปแล้วสองสามมื้อนะ เพิ่นสอดขึ้นมา แทงยอดขึ้นมา ฝนก็ตกมาพอดีนะครับ รอบที่สอง พอดีผมบ่มีเวลานะครับ ก็เลยเด็ดต้นนี้ตัดรอบสองครับ นี่กำลังปลงขึ้นนะครับ หลายคนว่ามาเบิ่งแล้ว โอ้ย ข้าวของคู่ห่างแท้ โอ้ย บ่ได้กินดอก บ่ได้กิน แต่ผมว่าพอดีครับ ตัวนี้ผมจะมักห่างครับ นี่ครับ 13 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อตัดแล้วไม่เป็นจังซี่ครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องมาเบิ่งตอนช่วงที่ข้าวขึ้นสูงเนาะ ข้าวขึ้นสูงแบบว่าตั้งท้องอะ เดี๋ยวสิถ่ายไปเรื่อยๆครับ แปลงนี้ว่าเป็นจังได 13 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ตัดครับนี่ รอบที่สามว่าสิตัด น้ำมากหลาย ก็เลยเป่งออกก่อนครับ ระบายออกบ่ทันเบิดครับ นะครับ ระบายออกหมดก็สิได้ตัดนะครับ เพราะว่าเบิ่งระยะห่างนะ ที่จริงก็บ่ได้ตัดอะครับ แต่ว่าไอ้หญ้ามันแก่เบิดแล้วครับ มันมีแต่หญ้าแบบเนี้ยครับ หญ้าไข่เขียด หญ้าหางกาพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยว มันถึงอายุมันก็สิตายไปบ่เป็นหยังเฮาหว่านปุ๋ยไปข้าวเฮาก็ขึ้นแซงแต่ว่าหม่องที่มันหนาๆนะครับนะใบหญ้าเนี่ยมันสิปกครับ มันสิปกข้าวเฮาแบบเอ้ยบ่แม่นปกเขาเอิ้นว่ามันคุ้มนะครับ มันสิคุ้มเวลาลมพัดฝนตกมามันหนัก มันก็สิ คุ้มข้าวเฮานะครับป้ายข้าวมันสิทับป้ายข้าวนะครับข้าวเฮาก็สิขึ้นบ่ได้ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องตัดนะครับ ตัวนี้นี่ครับเหลืออยู่ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่า วัชพืชก็หลายอยู่ครับมีหลายแบบนะครับหลายแต่ละพื้นที่ก็บ่คือสิบ่คือกันนะครับ นาผมนี่ก็หลายอยู่กกสโหนแบบนี้ครับ เหลือแป้งนี่ผมก็ต้องถอนกกสโหนก่อนเหลือบ่หลาย กกแบบนี้ครับถอนตัวนี้ออกก่อนค่อยตัดเพราะว่าตัวเนี้ย ตัดถึงที่ตัดไปแล้วมันมีใบอยู่ข้างล่างมันก็ปงขึ้นมาได้คือเก่าครับสอดน้ำขึ้นมานะครับต้องถอนออกก่อน แต่ว่าหญ้าอื่นๆก็บ่มีปัญหา นะครับหญ้าอื่นๆนะคือตัดแล้วมันปงบ่ได้เพราะว่ามันแก่แล้วครับ มันบ่มียอด นะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งว่า สู่ปีนี้ นา ครูไพโรจน์นี่โอ้งามแฮงนะครับ ปีนี้เฮ็ดบ่ทันเพราะว่า รอนะครับ รอจังหวะโพด กะสิพยายามเฮ็ดให้มันได้หมากได้ผลครับ นี่รอบ3ก็สิรอบกำลังระบายน้ำออก ฝนก็เซา น่าสิบ่มาอีกนะคันมาก็สิคือสิบ่แห้ง น้ำก็สิพอ ก็สิน้ำสิหลายนี่ นาข้างเทิงเพิ่นคันแท้ขาดมาครับ นะครับ นาผมก็เลยเป็นนารับน้ำไปเลย เลยผิดขาดแน่น้อยนึง คันแท้ขาดทั้งสองนาเพิ่น ลุมาตอนนี้เพิ่นก็ปิดไว้เบิดแล้ว เพิ่นปิดไว้เบิดแล้วเหลืออยู่ คันซ้ำก็สิซ้ำนิดหน่อยจังซี่แหละครับหม่องด่างๆจังซี่ก็อาจสิถอน หมู่ เขาแถวใกล้ๆเอามาสามครับ นะครับเอามาสาม เพื่อว่าให้แนมเบิ่งหนาๆแต่ว่าประมาณนี้พอดีครับ ซ้ำดำมาเลยครับนี่ นะครับแต่ละต้นมันก็แตกก็ออกหลายอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอ กักน้ำจักหน่อยแล้วครับก็สิหว่านปุ๋ยแล้ว นะครับรอบหน้าให้ เขา นะครับพวกนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ต้นแก่แหน่จักหน่อยก็สิเริ่มปล่อยปุ๋ยแล้วครับนะครับ บางคนบอกว่า วิธีการตัดใบข้าวอิหยังจังไดผมถ่ายไปเบิดแล้วครับ ถามกะ รายละเอียดก็คือสิบ่ได้เว้าอีกนะครับก็สิพยายาม มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ที่ตัดไปแล้วใบข้าวที่บ่ได้ กวาดไปให้วัวให้ควายนะครับมันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ มันก็สิปก ไว้บ่ให้ แสงแดดส่องถึงพวกหญ้าที่อยู่ข้างล่างที่ให้มันมีชีวิตได้ อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้อาจจะปกเพื่อให้บ่ให้หญ้าขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นปุ๋ยนะครับ มันเน่าอยู่ในนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นปุ๋ยนะครับ เปล่งน้ำออกอีกจักหน่อยก็ข้าวตัวใดที่ยังบ่ทันโผล่มันก็สิโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าข้าวมันถอดยอดขึ้นข้างบนอยู่แล้วนะครับ รอเบิ่งมื้ออื่นก็สิมาตัดตัวนี้ให้มันแล้วครับ ตัดหน้านี้แล้วก็สิไปตัดอีกงานหนึ่ง อีกสองสามงาน สี่งานนะครับ ก็จะมี หน้าผมก็จะมีอีกหน้าหนึ่งที่ว่าหว่านบ่ซ้ำกัน ก็อาจสิข้าวจะบ่ซ้ำนี่นะครับ ก็สิรอให้ขึ้นมาได้ระยะได้อายุนะครับ ได้ระยะได้อายุ หญ้าแก่ก็สิตัดคือกันนี่เบิดครับ หลายคนก็ว่าบ่ตัดก็บ่ตัดก็บ่เป็นหยังครับ บ่มีหญ้านะครับ จุดประสงค์ของการตัดนี่คือกำจัดหญ้าอย่างเดียวครับ เพราะว่าเฮาหว่าน เวลาเฮาหว่าน เฮาหน้าหว่าน เฮาหว่านตาม ถึงเวลาหว่านก็หว่านเนาะ ก็บ่มีผู้ใดกำจัดหญ้า แต่ว่าบางคนก็อาจสิฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ว่ามันก็เสี่ยงเนาะ ผมก็เลย ผมบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ทั้งก็มีแบบอะไรนะ แบบฉีดคลุมเม็ด แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ฉีดไว้ให้มันตายไปเลย แห้งเหี่ยวตายไปให้เหลือแต่ข้าวนะครับ ก็บ่ใส่นะครับ เพราะว่ามันก็เสี่ยง เวลาเฮามานา มาไฮ่มานานะครับ เป็นสารเคมี เฮาก็ งัวควายก็กินหญ้าอยู่ ก็เลยบ่ใส่ พยายามบ่ใส่สารเคมีนะครับ แต่ว่าป่ามันนี่ใส่อยู่นะครับ เพราะว่าหญ้าหลายแฮง บ่มีเวลาเบิ่งนะครับ เหลืออีก 8 ไร่ยังบ่ทันได้จัดการ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีก 8 ไร่นะครับ ป่ามัน มื้อนี้ไปเบิ่งป่ามันก็ฝนตกล้มระเนระนาดไป แซวไปอยู่นะครับ มัน 5 เดือน ก็สูงขึ้นแน่ท่วมหัวแล้ว แต่ว่าดินมันก็บ่เคยเจอน้ำพอเทื่อ พอเจอน้ำมามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ คือกันแท้เฮานี่แหละ ตอนนี้ก็พยายามกักน้ำให้ได้ระดับนะครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องที่สอบถามรายละเอียดกันเข้ามา วิธีการจัดการจั่งใดนะครับ หน้าน้ำหน้าไหน หน้าใดแน่ๆ หน้าหว่านปุ๋ยเป็นจั่งใดช่วงใดนะครับ ฉีดฮิวมิกช่วงใด ตอนนี้ผมยังบ่ทันได้ฉีดนะครับฮิวมิก เพราะว่าสิตัดใบข้าวให้แล้ว แล้วก็ให้ใบข้าวถอดยอดขึ้นมา ให้ใบแก่ก่อนครับ นะ คือว่าให้รับแสงรับหยังเต็มที่นะ มีการ คือเอิ้นไอ้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ หาอาหารได้เต็มที่ จั่งสิฉีดทางใบครับ ก็สิรอนะครับ เพราะว่าที่ผมเฮ็ดนาแต่ละหม่องนี่บ่ซ้ำกัน เอ้ย เขาเรียกว่าเว้นระยะกัน เพื่อว่าเฮาสิได้จัดการนะครับ เฮาก็สิได้จัดการได้ทันนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดทีเดียวพรึบเดียวเบิด 30 ไร่จังซี่ก็ ผมก็จัดการบ่ทันนะครับ ก็ต้องวิธีการ หม่องนี้ 5 ไร่ หว่านก่อน ต่อไปอีก 3-4 มื้อก็หว่านอีกหม่องหนึ่ง 10 ไร่จังซี่นะครับ เวลาจัดการมันก็จะได้จัดการทันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ นะครับ บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้ชมสาระข่าวสารอิหยังต่างๆ ก็บ่ได้อัปเดตนะครับ ผู้ใดติดตามเฟซบุ๊กผมก็สิได้ติดตามอยู่ในเรื่องของพายุอิหยังต่างๆ นะครับ ผมพยายามเตือนพี่น้อง หรือว่าแจ้งเตือนพี่น้องว่าอาจสิแล้ง หรือฝนสิตก หรือสิมีฝนบ่มีฝนจั่งใดนะครับ พยายามหาข้อมูลเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาไปตัดสินใจในการจัดการทางการเกษตรเจ้าของนะครับ พวกเฮาการเกษตรนี่จำเป็นต้องอาศัยฝนฟ้า บางคนที่เพิ่นมีระบบชลประทาน มีหน่วยงานอิหยังเพิ่นมาซอยเหลือเพิ่นก็ดี แต่ว่าเฮาประชาชนบางคน แต่ว่าโลกโซเชียลเนี่ยก็อาจสิทันกันแล้วนะครับ บางคนก็อาจสิใช้เป็นประโยชน์นะครับ มีแอปมีหยังต่างๆ ใช้โทรศัพท์นะครับ อินเทอร์เน็ตทุกมื้อนี้นะครับ ทันกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวสิหาสาระดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้พี่น้องได้มาชมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นะ ปีนี้ยอดไลค์ยอดแชร์อาจสิบ่ได้เงินบ่มีรายได้นำเขานะครับ แต่ว่าก็พยายามอัพเพื่อให้พี่น้องได้สังเกตได้ติดตามนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ บ่ได้มีรายได้บ่เป็นหยังนะครับ เฮ็ดการเกษตรไปเรื่อยๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเด็กน้อย เอ้ย กับนักเรียนแหน่ กับพี่น้องแหน่นะครับ สอนเด็กน้อย เพื่อให้รับรู้ในเรื่องของการเกษตรนะครับ เพราะว่าเป็นครูเกษตรเนาะ โอเคครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แปลงนา 2 ไร่ ผู้ใดมาเบิ่งก็ว่า โอ้ เจ้าคุณครูเฮ็ดหยังล่ะนี่วะ แต่พอแต่ตัดแล้วนะครับ มาเบิ่ง ห้วย มันคืออยู่ตื้อนี่เพิ่นว่านะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ